คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างนำเจริญบุญลันนามวยไทย จะเจอกับเจมส์ศักดิ์วันของโอม MBK นะครับคู่นี้หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์หรือว่าแบนตัมเวทพอดีพอดีเลยครับ
ยกนี้นี่เกมเปิดกันเต็มตัวแล้วนะครับในช่วงพักยกทีมงานของเจมส์ศักดิ์นะครับบอกว่าให้ขวางไปเรื่อยแทงไปเรื่อยนะครับอ่ะมาดูนะครับออกเข้าไปนี่เดินเบียดเดินชนแทงเข้าไปดูว่านำเจริญเองก็พยายามจะไล่แขนเอาไว้นะครับแล้วก็มีหมัดมีศอกคอยบวกอยู่ตลอดเหมือนกันเรียกว่าไม่ยอมเสียเปรียบนะครับแล้วก็ออกหนักๆด้วยเจมส์ศักดิ์เองก็จะประมาทไม่ได้นะครับเดินเข้าไปนี่ดูครับหลุดหลวมโต้ทันทีเหมือนกันเบียดเข้าไปโอ้โหลูกต่อยลำตัวนี่ได้เรื่องทุกเม็ดนะครับเจมส์ศักดิ์โดนเข้าไปทำท่าจะสะดุ้งให้เห็นแหละครับต้องมาดูกันที่วงในเอาแล้วครับเบียดเข้าไปโอ้โห กระทุ้งแต่ละเม็ดนั้นหนักๆทั้งนั้นครับ
พับในครับ เตะจ่อไปครับหมัดไม่โดนเจอแข้งซ้ายของเจมส์ศักดิ์ครับ แข้งขวามาครับ หมัดหนึ่งสอง พยายามเนี่ยเดินก้าวไปเสียบครับในในตีเข่าขวาครับ โดนตั้งกำแพงที่ซ้ายก็ตีที่ขวาครับ แล้วพยายามป้ายหน้าขวางหน้าด้วยครับยาวกว่าครับเจมส์ศักดิ์เดินต่อลุยต่อครับ
อือหือนี่ครับ มาเกมมัน อยู่ที่ไฟแดงแล้วครับนำเจริญแต่ว่าตอนนี้มา โอ้โหผ่อนนิดนึงครับผ่อนนิดนึงให้เจมส์ศักดิ์มาเดินเปิดเกมบ้างครับสองภาคแรกนี่เสมอแล้วก็แดงชนะเดี๋ยวดูภาคนี้ครับโอ้โหครบยกหรือเปล่าครับพี่ฮาลี
โอ้โหไฟที่สองนะครับต้นต้นนี่เจมส์ศักดิ์ก็นำไปก่อนนะครับใครพลาดไม่ได้เลยนะครับคู่นี้นี่เจมส์ศักดิ์ก็มีหมัดมีศอกคอยบวกอยู่โดนแล้วครับเริ่มจะโดนเหมือนกันนะครับเจมส์ศักดิ์มาดูกันนะครับวงในแต่ว่าลูกขวางนี่ถือว่าเป็นอุปสรรคพอสมควรนะครับได้ยาวได้ใหญ่แล้วลูกขวางแล้วขวางแล้วก็แทงเจ็บๆครับ
อ่ะมาอีกแล้วครับมาลูกต่อยท้องต่อยหน้าครับหมัดของนำเจริญก็ยังไว้ใจไม่ได้ครับ เจมส์ศักดิ์ก็มาทรงเดิมครับแก้มาแบบนี้พยายามติดตัวครับ ไม่ให้อยู่ในระยะการทำงานของหมัดแล้วก็เนี่ยครับ พยายามกินที่ในกินที่ความใหญ่ครับเจมส์ศักดิ์ ขยับต่อครับใต้ตาขวามีช้ำๆเหมือนกันนะครับอู้หมัดหมัดมาอีกแล้วครับหมัดซ้ายเจอแข้งศอกศอกมาศอกมาครับ โอ้โหดูแกครับ แม่อย่างที่เรียนไปครับว่าอาวุธของนำเจริญความหนักของนำเจริญนี่ยังไว้ใจไม่ได้ครับแงะมาแยกมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ครับมาตอนนี้วัดดวงเลยครับหัวก้อยเอ้านี่ครับกำปั้นนำเจริญเจมส์ศักดิ์ชิงเดินก่อนครับไม่ให้นำเจริญเดินเอาดูครับมานายมัดมาแขนกดไว้ขึ้นบนตี ติดเชือกไปนิดหนึ่งครับอาจารย์สมพรแขแยกออกมาก่อน
แล้วก็ยังประมาทไม่ได้นะครับหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้โดยเฉพาะหมัดของนำเจริญนั้นหลายๆไฟก็พลิกล็อกให้เห็นนะครับเบียดเข้าไปขยับเข้าไปมาดูว่าเจมส์ศักดิ์กาดไม่ตกนะครับวันนี้ก็ถือว่าชกได้รัดกุมเลยครับ
พยายามเดินนี่ครับหมัดลำตัว หนึ่งสอง ครับ ได้สองหมัดครับนำเจริญหลังจากนั้นเจมส์ศักดิ์แกกอดดีกว่าครับ
นี่ครับ น้ำเงินครับน้ำเงินครับมาวันนี้ล้างตาสำเร็จนะครับเจมส์ศักดิ์วันของโอม MBK นะครับนี่ผู้ชนะของเราครับภาคที่สาม